สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาให้นักเรียนเรียนเรื่องมารยาทในการเขียนนะคะ นักเรียนดูไปนะคะ มารยาท ในการเขียน เขาบอกว่ามารยาทในการเขียนเนี่ยเป็นเรื่องที่6นะคะ มารยาทในการเขียน 1 เขียนหนังสือด้วยลายมือบรรจงเป็นระเบียบอ่านง่าย 2 เขียนสะกดคำให้ถูกต้องวางรูปสระวรรณยุกต์และเครื่องหมายต่างๆให้ถูกที่ 3 รักษาความสะอาดไม่ ในการเขียนไม่ขูดขีดหรือฆ่าทิ้ง 4 ใช้ถ้อยคำที่สุภาพเหมาะสมกับเวลาสถานที่และบุคคล 5 รับผิดชอบในสิ่งที่เขียน 6 ตรวจสอบความถูกต้องเพื่อให้ผู้อื่นอ่านงานเขียนที่ดี นะคะ เอาใหม่นะคะ 6 ตรวจสอบความถูกต้องเพื่อให้ผู้อื่นได้อ่านงานเขียนที่ดี 7 ไม่ขีดเขียนในที่สาธารณะ เพราะจะทำให้สถานที่นั้นสกปรกไม่น่ามองนะคะ 8 ไม่เขียนล้อเลียนผู้อื่น หรือเขียนข้อความที่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย นักเรียนดูใหม่นะคะ มารยาทของการเขียนนะคะ ข้อที่ 1 เขียนหนังสือด้วยลายมือบรรจงเป็นระเบียบอ่านง่าย ข้อที่ 2 เขียนสะกดคำให้ถูกต้องระวังรูปสระวรรณยุกต์และเครื่องหมายต่างๆให้ถูกที่ ข้อที่ 3 รักษาความสะอาดในการเขียนไม่ขูดขีดหรือฆ่าทิ้ง ข้อที่ 4 ใช้ถ้อยคำที่สุภาพเหมาะสมกับเวลาสถานที่และบุคคล นะคะ ต่อไป 5 รับผิดชอบในสิ่งที่เขียน นะคะ 6 ตรวจสอบความถูกต้องเพื่อให้ผู้เรียนได้อ่าน งานเขียนที่ดี 7 ไม่ขีดเขียนในที่สาธารณะ เพราะจะทำให้สถานที่นั้นสกปรกไม่น่ามอง 8 ไม่เขียนล้อเลียนผู้อื่น หรือเขียนข้อความที่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย นักเรียนดูมารยาทในการเขียนนะคะ ข้อที่ 1 เขียนหนังสือด้วยลายมือบรรจงเป็นระเบียบอ่านง่าย ข้อที่ 2 เขียนสะกดคำให้ถูกต้อง วางรูปสระวรรณยุกต์และเครื่องหมายต่างๆให้ถูกที่ ข้อที่ 3 รักษาความสะอาดในการเขียน ไม่ขูด ขีดหรือฆ่าทิ้ง ข้อที่ 4 ใช้ถ้อยคำที่สุภาพเหมาะสมกับเวลาสถานที่และบุคคล ข้อที่ 5 รับผิดชอบในสิ่งที่เขียน ข้อที่ 6 ตรวจสอบความถูกต้องเพื่อให้ผู้อื่นได้อ่านงานเขียนที่ดี ข้อที่ 7 ไม่ขีดเขียนในที่สาธารณะ เพราะจะทำให้สถานที่นั้นสกปรกไม่น่ามอง ข้อที่ 8 ไม่เขียนล้อเลียนผู้อื่นหรือเขียนข้อความที่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย นี่คือมารยาทในการเขียนนะคะ ต่อไปการสร้างนิสัยรักการเขียน ข้อที่ 1 สร้างนิสัยการฟังให้มาก เพราะจะทำให้ได้ความคิดในการเขียน ข้อที่ 2 สร้างนิสัยการอ่านอย่างสม่ำเสมอ เพราะแหล่งความคิดในการเขียนมักได้จากการอ่าน ข้อที่ 3 ควรฝึกเขียนเป็นประจำ เช่นการจดบันทึกประจำวันหรือบันทึกข้อมูลความรู้ต่างๆให้ติดนิสัย นักเรียนมาดูการสร้างนิสัยรักการเขียน ข้อที่ 1 สร้างนิสัยการฟังให้มาก เพราะจะทำให้ได้ความคิดในการเขียน ข้อที่ 2 สร้างนิสัยการอ่านอย่างสม่ำเสมอ เพราะแหล่งความคิดในการเขียนมักได้มาจากการอ่าน ข้อที่ 3 ควรฝึกเขียนเป็นประจำ เช่น การจดบันทึกประจำวัน หรือบันทึกข้อมูลความรู้ต่างๆให้ติดนิสัย อันนี้คือการสร้างนิสัยการอ่านนะคะ ดูสิคะ มาดูแบบฝึกหัดของเราบ้างนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถปฏิบัติมารยาทในการเขียนข้อใดได้บ้างนะคะ ข้อแรกเขียนลายมือบรรจงเป็นระเบียบสะอาดเรียบร้อย ข้อที่ 2 ไม่เขียนล้อเลียนผู้อื่น ข้อที่ 3 วางสระและวรรณยุกต์ถูกที่ ต่อไปนะคะ ไว้นักเรียนลอกแป๊บหนึ่งนะคะ นักเรียนลอกก่อนนะคะจะให้เวลาทำแป๊บหนึ่ง อันนี้เขาบอกว่าให้เขียนลายมือบรรจงเป็นระเบียบสะอาดเรียบร้อย นะคะ ข้อต่อไปไม่เขียนล้อเลียนผู้อื่น ข้อที่ 3 วางสระและรูปวรรณยุกต์ที่ให้ถูกที่นะคะ อันนี้เป็นคำตอบข้อที่ 1 นะคะ นักเรียนบางคนอาจจะเสร็จแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่เสร็จนะคะ ต่อไปนักเรียนคิดว่าข้อที่ 2 นักเรียนคิดว่ามารยาทในการเขียน ข้อใดที่ปฏิบัติได้ยากที่สุด พร้อมทั้งอธิบายเหตุผลประกอบนักเรียนดูนะคะ การเขียนสะกดคำไม่ถูกต้อง เพราะบางคำก็เขียนไม่ตรงกับเสียงอ่านทำให้สับสน บางคำก็มักคุ้นเคยกับคำที่เขียนผิดนะคะ นักเรียนมาดูข้อ 2 ใหม่ นักเรียนคิดว่ามารยาทในการเขียนข้อใดที่ปฏิบัติได้ยากที่สุด พร้อมทั้งอธิบายเหตุผลประกอบ การเขียนสะกดคำไม่ถูกต้อง เพราะบางคำมีการเขียนไม่ตรงกับคำไม่ตรงกับเสียงอ่านทำให้สับสน และบางคำก็มักคุ้นเคยกับคำที่เขียนผิด ให้นักเรียนลอกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปข้อต่อไปนะคะ นักเรียนตั้งใจเขียนนะคะ คะแนนอยู่ที่ลายมือนะคะ คงเสร็จแล้วนะคะ ถ้าไม่เสร็จก็ย้อนวิดีโอครูกลับมาดูนะคะ ต่อไป เป็นข้อที่3นักเรียนคิดว่าจะสร้างนิสัยรักการเขียนให้กับตนเองได้อย่างไร ฝึกเขียนเป็นประจำโดยเลือกเขียนเรื่องที่ชอบก่อน นะคะเขียนเรื่องสั้นๆแล้วค่อยพัฒนาขึ้น ในข้อที่3นะคะ นักเรียนคิดว่าจะสร้างนิสัยรักการเขียนให้กับตนเองได้อย่างไร นะคะคำตอบก็คือฝึกเขียนเป็นประจำโดยเลือกเขียนเรื่องที่ชอบก่อน แล้วก็เขียนเรื่องสั้นๆแล้วค่อยพัฒนาขึ้นนะคะ อันนี้คือข้อที่3ค่ะ คราวนี้นักเรียนมาดูนะคะให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วระบายวงกลมตัวเลือกในช่องคำตอบให้เต็มวง ข้อที่1ข้อใดกล่าวถึงมารยาทในการเขียนได้ถูกต้อง ข้อที่1ใช้ภาษาในการเขียนอย่างไรก็ได้ ข้อที่2เมื่อเขียนผิดให้ขีดทิ้งแล้วเขียนต่อ ข้อที่3เขียนด้วยลายมือบรรจงเป็นระเบียบ ข้อที่4เขียนข้อคิดที่ได้ลงในหนังสือนิทานที่อ่าน เพราะฉะนั้นนักเรียนลองดูสิคะ ว่าข้อนี้เราจะตอบว่าอะไร เขียนด้วยตัว บรรจงและเป็นระเบียบก็คือข้อ3นะคะ ข้อ2การปฏิบัติตนในข้อใดช่วยสร้างนิสัยรักการเขียน ข้อ1ฝึกการเขียนเรื่องต่างๆด้วยตนเองเมื่อมีเวลาว่าง ข้อ2แอบเขียนข้อความล้อเลียนเพื่อนหลังเลิกเรียนทุกวัน ข้อ3คัดเลือกงานเขียนของผู้อื่นไปส่งครูเป็นประจำ ข้อ4เขียนนิทานที่แต่งเองในชั่วโมงเรียน วิชาอื่นนะคะเขาบอกการปฏิบัติตนในข้อใดที่ช่วยสร้างนิสัยรักการเขียนคำตอบก็คือฝึกเขียนเรื่องต่างๆด้วยตนเองเสมอเมื่อมีเวลาว่าง ข้อที่3ดวงตราไปรษณียากรอยู่ส่วนใดของจดหมาย ดวงตราไปรษณียากรอยู่ส่วนใดของซองจดหมายข้อที่1มุมด้านซ้าย ข้อที่2มุมบนด้านขวา ข้อที่3ตรงกลางข้อที่4ส่วนใดของซองจดหมายก็ได้ คำตอบที่ถูกคือมุมด้านขวานะคะ เห็นไหมคะนักเรียนทำทันไหมเอ่ยต่อไปดูหน้าต่อไปค่ะ ครูลืมไอ้นี่ให้นักเรียนดูนะคะ ต่อไป มาดูหน้าต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 ในการเขียนจดหมายลาครูควรเขียนคำลงท้ายว่าอย่างไร ข้อที่ 1 รักและคิดถึง ข้อที่ 2 ขอแสดงความนับถือ ข้อที่ 3 ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ข้อที่ 4 ด้วยความเคารพอย่างสูง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกคือข้อที่ 4 ข้อใดข้อที่ 5 ข้อใดคัดลายมือไม่ถูกต้อง ข้อ 1 ปลา ข้อ 2 น้ำ ข้อ 3 กล้า ข้อ 4 จ่า เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้ออะไรคะ ข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 การเขียนข้อใดถูกต้องตามลักษณะของภาษาไทย ข้อ 1 ฉันชอบกินกล้วย ส้มมังคุดนะคะ ข้อ 2 ฉันชอบกินกล้วยส้มมังคุดนี่เว้นวรรคหน่อยนะคะ ข้อที่ 3 ฉันชอบกินกล้วยส้มมังคุดซึ่งใส่ วรรณยุกต์นะคะ สามัญเอกตัวไม่ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 4 ฉันชอบกินกล้วยส้มมังคุดอันนี้ก็ เป็นไงคะช่องไฟผิดนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 7 นักเรียนควรเขียนบันทึกประจำวันว่าอย่างไร ข้อที่ 1 เขียนกิจวัตรซ้ำๆกันทุกวัน ข้อที่ 2 เขียนถึงเพื่อนที่ตนเองไม่ชอบ ข้อที่ 3 เขียนสิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ข้อที่ 4 เขียนเล่าเหตุการณ์ที่ประทับใจและความรู้สึกที่ต้องการจดจำคำตอบที่ถูกก็คือข้อที่ 4 ต่อไป ข้อที่ 8 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับข้อควรปฏิบัติในการเขียนเรื่องตามจินตนาการ ข้อ 1 สร้างจินตนาการจากความจริง ข้อ 2 เมื่อเขียนเสร็จแล้วไม่ต้องอ่านทบทวน ข้อ 3 ศึกษาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียน ข้อ 4 เขียนโครงเรื่องเพื่อลำดับความคิดหรือเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ 2 นะคะ ข้อ 9 ข้อใดเป็นการเขียนบรรยายถึงแมว ข้อ 1 เป็นสัตว์มีสี่ขาวิ่งเร็วมีแผงคอยาวชอบกินหญ้า ข้อที่ 2 เป็นสัตว์มีสี่ขาตัวใหญ่ นะคะมีงวงและงาชอบกินกล้วยและอ้อย ข้อที่ 3 เป็นสัตว์มีสี่ขาขนยาวนุ่มมีหลายสีชอบกินปลาจับหนูได้ ข้อที่ 4 เป็นสัตว์มีสี่ขามีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ มักส่งเสียงเห่าเฝ้าบ้านได้นะคะเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกที่สุดก็คือ เป็นสัตว์สี่ขานะคะขนยาวนุ่มมีหลายสีชอบกินปลาจับหนูต่อไป ข้อ 10 ถ้าจะเขียนเรื่องโรงเรียนของฉันข้อใดไม่จำเป็นต้องกล่าวถึง ข้อที่ 1 นักเรียน ข้อที่ 2 หมอ ข้อที่ 3 ครู ข้อที่ 4 ห้องเรียน สิ่งที่ไม่ควรกล่าวถึงคือหมอหมอไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ ห้องเรียนโรงเรียนนะคะ นักเรียนคะ อย่าลืมทุกครั้งนะคะที่เราเรียนจบแล้วครูจะบอกเสมอว่าทบทวนบทเรียนและทำการบ้านนะคะเด็กๆนะคะวันนี้ครูขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ